ส่องประวัติแบรนด์ Lynk and Co รถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งแบรนด์ที่จะมาเสริมทัพให้กับ zeekr สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะพาทุกคนมารู้จักกับแบรนด์ยานยนต์อีกหนึ่งแบรนด์ภายใต้ Geely Holding Group นะครับ ซึ่งก็มีข่าวว่าแบรนด์ Lynk and Co นี้อาจจะมีแผนพัฒนาพวงมาลัยขวา และเข้ามาเสริมทัพให้กับแบรนด์ zeekr ในประเทศไทย และสำหรับแบรนด์ Lynk and Co นะครับ จะมีประวัติรวมถึง Product รถยนต์ไฟฟ้าที่น่าสนใจรุ่นไหนบ้างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับสำหรับแบรนด์ Lynk and Co หรือว่า Lynk นะครับ เป็นแบรนด์ยานยนต์สัญชาติจีนที่มีการร่วมทุนระหว่าง Geely และ zeekr ก่อตั้งในเมืองโกเทนเบิร์กเมื่อปี สองพันสิบหก โดยในช่วงแรกนะครับ ได้เป็นกิจการร่วมระหว่าง Volvo Car Geely Auto Group และ Geely Holding จนมาถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา จึงมีการปรับโครงสร้างขององค์กร และมีการแก้ไขในรูปแบบปัจจุบัน โดยทาง Lynk and Co นะครับ ก็ได้วางตำแหน่งของแบรนด์ให้เป็นกลุ่มสตาร์ทอัพ และมีการแชร์เทคโนโลยีรวมถึงแพลตฟอร์มยานยนต์ของ Volvo และ Geely ส่วนคำว่า Lynk and Co นะครับ มาจากคำว่า Link ที่เป็นการเชื่อมต่อกันโดยเป็นการเล่นคำ ส่วนคำว่า Co นะครับ ตอนแรกก็นึกว่าย่อมาจาก Corporate แต่พออ่านประวัติดูแล้วนะครับ เห็นว่าเป็นคำที่เพิ่มเข้าไปเพื่อให้ดูมีชีวิตชีวา โดยการตั้งชื่อ Lynk and Co เกิดจากการสนทนากันระหว่างผู้บริหาร Geely ในรถแท็กซี่ และได้รับแรงบันดาลใจจากแบรนด์แฟชั่น Pull and Bear มีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้เหมาะสมกับตลาดโลก ซึ่งในช่วงแรกนะครับ มีการโต้แย้งจากแบรนด์ Ford เนื่องจากชื่อแบรนด์คล้ายกับแบรนด์ Lincoln สำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกนะครับ นั่นก็คือ Lynk and Co ศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้า crossover เอส ยู วี โดยเปิดตัวในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ปี สองพันสิบเจ็ด และเริ่มต้นการผลิตในโรงงานผลิตรถยนต์ Volvo ซึ่งใช้สายการผลิตเดียวกับ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ และ Polestar ซึ่งหลังจากที่ประสบความสำเร็จในการเปิดตัวและจำหน่ายโมเดลแรกนะครับ มีการใช้ฐานการผลิตร่วมอีก สาม แห่ง โดยเป็นโรงงานในเครือของ Geely ซึ่งมีรุ่นต่อมานะครับ นั่นก็คือรถยนต์ซีดานอย่าง Lynk and Co ศูนย์สาม Lynk and Co ศูนย์ห้า Lynk and Co ศูนย์หก Lynk and Co ศูนย์เจ็ด Lynk and Co ศูนย์แปด และ Lynk and Co ศูนย์เก้า โดยรุ่นที่มีแนวโน้มว่าจะมาทำตลาดในประเทศไทยนะครับ จะเป็น Plug-in Hybrid Lynk and Co ศูนย์แปด อี เอ็ม พี รุ่นนี้นะครับ ใช้แพลตฟอร์ม ซี เอ็ม เอ ที่เป็นแพลตฟอร์มเดียวกับ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ จากทาง Volvo ซึ่ง Lynk and Co ศูนย์แปด นะครับ นอกจากจะมีความล้ำสมัยแล้ว ยังมีการตกแต่งที่สวยงามทั้งภายนอกและภายใน โดยรุ่นนี้นะครับ จะมีขนาดมิติตัวถังที่ความยาว สี่พันแปดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพ พันแปดร้อยสี่สิบแปด มิลลิเมตร ส่วนภายในนะครับก็จะให้จอควบคุมมาที่ สิบสองจุดสาม นิ้ว และจอ เอ อาร์ เอช ยู ดี ขนาด เก้าสิบสอง นิ้ว รวมถึงจอกลางแบบลอยตัวขนาด สิบห้าจุดสี่ นิ้ว ซึ่งวัสดุหุ้มนะครับจะมีการหุ้มด้วยหนังนัปป้า และระบบความบันเทิงนะครับก็จะให้เครื่องเสียง Harman Kardon ไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสาร ซึ่งสามารถควบคุมได้โดยระบบปฏิบัติการ Copat กับชิปเซต เอ หนึ่งพัน สถาปัตยกรรม เจ็ด นาโนเมตร ที่มีหน่วยประมวลผล เอ ไอ นะครับสูงถึง สิบหก Trillion Operation per Second ส่วนด้านขุมพลังและสมรรถนะนะครับ ก็จะมีรุ่นเริ่มต้นที่ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบชาร์จ พละกำลัง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า ทำงานร่วมกับมอเตอร์ ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ หรือ สองร้อยสิบห้า แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ ยี่สิบเอ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกล หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ไปจนถึงรุ่นท็อปนะครับ จะมากับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์หรือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า ทำงานร่วมกับมอเตอร์ขนาด สองร้อยสิบห้า แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ สามสิบเก้าจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสุดด้วยไฟฟ้านะครับ ที่ สองร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร รองรับการจ่ายไฟสู่อุปกรณ์ภายนอกหรือว่า วี ทู แอล ที่ สามจุดสาม กิโลวัตต์ ซึ่งราคานะครับ เริ่มตั้งแต่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันแปดร้อย หยวน ไปจนถึง สองแสนห้าหมื่นแปดพันแปดร้อย หยวน หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ราว เก้าแสนหกหมื่น บาท ไปจนถึง หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่น บาทบวกลบนะครับ ส่วนรูปแบบการทำตลาดของ Lynk แอนด์ Co นะครับ จะเป็นรูปแบบการขายตรงถึงผู้บริโภค คล้ายกับลักษณะการทำตลาดของ Tesla โดยผู้ซื้อนะครับ สามารถสั่งซื้อรถยนต์แต่ละคันได้โดยตรง และสามารถปรับแต่งแพ็กเกจอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะผ่านทางออนไลน์หรือร้านค้าปลีกของ Lynk แอนด์ Co นอกจากนี้นะครับยังมีระบบสมาชิก และมีโชว์รูมถึง สองร้อยยี่สิบเอ็ด แห่งในจีนเมื่อปี สองพันสิบเก้า ก่อนขยายไปยังยุโรปในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งการมาเสริมทัพให้กับประเทศไทยสำหรับแบรนด์ Lynk แอนด์ Co หากมีการทำพวงมาลัยขวาแล้วจำหน่ายจริงๆนะครับ ก็คิดว่าทาง Zeekr น่าจะมีตัวเลือกมากขึ้น เพราะเห็นว่าก่อนหน้านี้เหมือนว่า Zeekr จะเลิกทำตลาด zeekr X ในประเทศไทย เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Games change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH Thailand. The future is coming. Let's go with NEOTECH Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH Thailand.